อ่ะจะดูนี่
โอ้ไปดับคลิปซะ
นามาเห็นตอนที่มันตุ่มๆเนาะ เยอะมากเลย
ตัดคลิปไปแล้วอันหนึงพี่น้องเริ่มต้นใหม่ คลิปนั่นได้กดผิดไปแล้ว
นี่เดี๋ยว
หาบุกพี่น้องหาบุกว่าหันตัดคลิปไป
ไปดิ
เอาเริ่มต้นใหม่ฮะ
เดี๋ยวเธอ
โอ้โหปลาใหญ่อีกยาย มีอีกแล้วพี่น้องว่าหัน กดคลิปไปอีกอันหนึ่งนี่ ต้นนี้ลกเอายาย ฉันสิลกเอง ว้าหาบุกพี่น้องเอ้ยโอ้ยายลุกเมื่อคืน <laughs> โอ้โห เฮ้ยเอา บ้า หอยคนๆเอาอยู่ได้นะ
แล้วก็คนเลย
สวัสดีนะคะพี่น้อง
นิดไม่
เพราะว่าคลิปนี้มันตัดไปแล้วยายเลยลืมตื่นคลิปใหม่ละนี่ บุกบุกบุกพี่น้อง บุกขาวบุกขาว
อันนี้นะ
เอ๊ะแถวสระบุรีกินบุกเด้อบ้านยาย เอายายมีดไปใส่ละ
แย่มาบอก
เออนี่เด้
เ
นี่บุกขาว ต้องหันตัดคลิปไปย้ายเติมไม่อีกแล้ว ต้องหันได้10 กว่านาทีแล้วเลย บุกอย่างใหญ่เลยค่ะพุ่นต้นมันใหญ่เลย พุ่นพี่น้องเลยได้บ่เต็มถุงละ ต้องหันอีกคลิปหนึ่งมันตัดไปเนาะ
นี่ มันจะรู้
บ้านยายกินนะบุกเนี่ย นี่แหละยายโอ้โหยังงามเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ถาง
เนี่ยนั่นน่ะ
มัน
เออ
แต่มันเห็น
โอ้โห โอ้ยยายบนเจ้าบ่ต้องมาหาหรอกมันเยอะแล้ว ว่ะ
อันนี้ไม่ต้องเอา
มา
เอาตอนนี้
เอาตัวนี้มันบะ โอ้โหพี่น้องบุกตรงที่ล่ะ มาหาเห็ดอยู่ค้าได้บุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้นนี้ต้นเดียวดึงบอก
โอ้บ่ได้ ต้นนี้น้ำบ่ดีแล้วยายมันอ่อนเด้นะ ตัดกันเด้
นี่อ่อน
ฮะ โอ้โห
อันนี้บ่
ได้บุกไงแล้วพี่น้องได้บุกไปแกงละ
เสียงรถไม่บนเลย
จักบ่ได้ยิน
นี่เด็ก มามีดมาเสียงรถไม่บนวีดวีดอยู่มีดมา
อ๋อ อ๋อบึกบึกบึกเลย อ้าว หาบุกไปแกงพี่น้องหาเก็บเห็ดยูคาบ่ออกมันแรงหลาย เห็นบุกเอาไปแกง พุ่นน่ะได้เป็นถุงเลยพี่น้อง บุกหลายก็มี บ้านยายกินเด้อบุกขาวนี่ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องเลย เดี๋ยวเอากันสองต้นพุ่นน่ะ โอ้ได้บุกหลายหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาอีกก่อนพี่น้อง เอาไปรวมกับบุกไง
พยายาม
ว้า
ที่ละบอกนี่จ้ะ
ฮะ บุกอ่อนน่ะ บุกอ่อนต้นอ่อน
เราก็เห็นแบบเราก็เดินไปที่ เอาไป ออกไม่ที่กับเขาไปไล่ทั้งคู่
ไป หาหน่อไม้ตัวมันบอก โอเค โอ้ได้ต้นนึง โอ้โหต้นนี้ก็สวยนี่ โอ้ต้นนึงต้นนึง นี่บุกลาย เอ้ย นี่
นี่ได้สี่ให้ได้อ้วน
แกง ตา วันตุกปุกเว้ย
หาในป้าเดี๋ยวนี้มันได้ยังที่ละ มันออกมันจะเป็นยังที่ละ
บุกลายก็บุกขาวเนาะ หาบุกพร้อมหาหน่อไม้พร้อมพี่น้องเอ๋ยงานนี่
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
เอาทุกอย่าง ที่กินได้
นี่ยังดีได้สามต้นด้วย
ฮะ
ยังดีได้ตั้งสามต้น
ถามต้นใหญ่ ท้องหันนะ แถวนี้บ่มีบ่มอยู่เหรอยายนี่ คือเป็นตะบุกมาบ่มอยู่นี่แท้ ต้นบุก อันเด้อเป็นเย็นๆเนาะ เป็นนาที่ต้นใหญ่นะ ต้นนางหวานนะมันจะออกอ่อนๆนะ
ปางทิ้งเป็นไงเนี่ย
มันอวบๆเนาะ หาบางทีมีอีกบ่ ต้องมากับผู้เชี่ยวชาญป่าพี่น้อง ยายกล่องเพิ่นหูทางยาย มาน้ำเพิ่นจ้ะมาเลาะป่า แถวบ้านสระบุรีนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวบ้านยาย หาของกินของป่า ถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นก็บ่หวงบ่ได้เอาไม้เอาตอกเนาะ มาหากินหาโคบผมป่าไม้เพิ่นก็บ่ว่า หากิน พอกินพออยู่ก็หาไป บ่มีละมั้งยาย ได้หลายเหรอเต็มถุง หาหน่อไม้ต่อพี่น้อง
นี่ก็จะไปหา บนต้อน
แต่ เอาหน่อไม้จักหน่อยเนาะ ถ้ามันมีหลายก็จุกแจ๊กจุกแจ๊กข้าวเดียว เอาไม้ก็หลาย
เบิ่งหนังนี่เถอะอีห่า
เนาะ แม่นตาดีบ่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ อยู่ใกล้ๆพอดีเลย อยู่ไกลมั่นใจ มั่นใจตาดีเหรอ อะไรบะ มั่นใจตานะคะ
เบิ่งเห็ดเนี่ย
ฮะ
มันจะเห็นไหมไม่น้อยจะเห็นไหม
แมนพอดีตาถือพอดีเลยไปถูกมันพอดีไงตา
เดี๋ยวเล่าฟัง
จ้ะ
หลาน เป็นเจ้าพ่อเขาแดง โอ้ตัวนี้สวยมากเลยอ่อนอ่อน
เออเดี๋ยว ว่า
บ่มาถือทางมันเนาะ
ถือทางได้พ่อแกงแล้วนางหวานนางบุก ล่ะ
จ้ะ
โอเค ออกเอาเหรอ
อันนี้ก็ลงบางทีโต
อ๋อ
จอดนี่ก็
อ๋อ บัดนี้น้องใหม่ไปทางไหนบัดนี้
อะไรเขาพี่ว่าอะไร
อ๋ออะไรอยู่ทั้งพูน ปลาบุกอยู่ทางนี้ เดินออกแล้วพี่น้องไปหารถเอาอันนี้ไปไว้ต้นบุกไปไว้ หาหน่อไม้โต เฮ้ยคุ้มค่ามาเมืองไทยงวดนี้ เลาะปลาพี่น้องจ๋า มาเด้อเลาะปลาน้ำกันหาบุก หาหอย หาหน่อไม้หาทุกอย่างพี่น้องเอ้ยสมใจย้ายเรามาหา ของป่า เลาะน้ำกัน ผู้ใดผู้ใดกลับเมืองไทยก็ย้ายก็ถ่ายคลิปไปเบิ่งเด้อคลิปย้าย มาหาเห็ดแหละพี่น้อง แต่เห็ดมันแห้งแล้งแล้วมันบ่ออก ถ้าแม่นมันนี่ก็ออกจังละแม่เห็ดแม่นมายากล่อง อ๋อ สงสัยมันแรงจัดเนาะยาย เห็ดหยังเห็ดปวกอะเหรอ เสียงคือจังหมาเนี่ย เห็นบ่ เสียงหมาอยู่ไหนสงสัยเขามานั่น เสียงหมาโอ้โห เสียงหมานั่น
หมาที่ไอ้นั่นเก่ง
เออฮะ
เนี่ยเสียงเก่งนะ
เอาเหรอ
นี่เสียงเพื่อนเสียงเก่ง
อ๋อ เก่งมันก็มีแล้วแถวเนี่ย
ว้าย
โอ้เก่งกวางเนาะมาเพราะว่าเขาบ่ให้คนล่าของปลาอยู่แล้วเนาะ
นะฝั่งคนละฟ้านะ
เออมันก็แพ้จ้ะ เดินออกไปเอาบุกไปไว้ก่อนพี่น้องเลยไปเลาะหาหน่อไม้โต หน่อไม้น้อยใหญ่พี่น้องเอ้ย
น้ำไม่พูดอะนะน้ำไม่ กาดแดงอะนะ
ไปหาหน่อไม้อีกวะต่อไปยังไงบอกหรือวางไหน
เดี๋ยวหานี่นะ
เออไป
เอาที่ตั้งไว้นี่ได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวกินนะ
ของไปนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยจะไปเอาหน่อไม้ต่อ เอ้ยพ่ะ
ต้มนึงก็พอแล้ว
เออทั้งหน่อไม้ทั้ง บุกเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้จักหน่อย
เอามีดไป มีดใส่ถุงไป
อันนี้หน่อไม้นี่เอามาแต่ตวนต้นแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผ่
เอามีดไป
เออเอาบ่มีนะ
มีดเนี่ยมีดนี่
มีแล้วไปแล้วโอ้อันนี้ไว้นี่แล้วซะ ไป
มันเก่งนะหมา
ดูตัว เข้าป่าหาหน่อพี่น้อง หาบุกแล้วก็หาหน่อต่อ เออ
มาเจออีก3 ปี
พ่น
แห้งแห้งบ่เห็นบ่ น่ะ
นี่แห้งเท่าไหร่ยาย
ไม่ต้องไปสนใจนะ
ฮะ
แห้งก็มือนั่นนั่นบะ
แห้งตัวฝนบ่ตกเนาะ
เออ แห้งก็มือนั่นอีก
บ่ใส่ใจ
หมาตัว
หมาเนาะ
ออกอยู่พุ่น หมา
หมามันอยู่กับเจ้าของมันบ่
อืม นั่น
ยายไปฮอดพุ่นแล้วที่ตะกี้
เหรอ
ได้ยินหมาเห่าก็เลยถอยกลับมา
อ๋อ นู่นน่ะ
หมาเหมือนนั่นยุงหลายหลาย
ปลาทั้งนี้บ่ยะ
อืม
ขึ้นไม่เห็นบ่
อืม
โอ้ยไอ้นอนนึงนี่พี่น้องเอ้ย
เออหักโป๊ะ
เด้อนอนหน่อยๆ เด้อ นอไรนอไร นอไร
หน่อไม้คายจ้า
ทำไมขายมันบ่เอิ้น หาไม่หาไม่ไอ้กล่องดีกว่าเพิ่นได้หน่อไม้หมานดี
ไม่ต้องขาย
เออ เรื่องขุดถึงพายแล้วไอ้กล่อง
ไปสุดท้ายเอา
อ่ะ
ได้แล้วนี่
เอ อเอานอนนี่ก็ได้ นี่เอานอนหน่อยกันไปน้ำ นี่ใส่งวก
เดี๋ยวคุณอีก
ขุดเอาบนบะ
หน่อไม้ไหล
ขึ้นมาไล่
เดี๋ยวนี่เอาก่อน กระดาษขาเอาลงไปพุ่น
พูดน่ะคือเก่งเห็นคะแล้วก่อนหินก่อนไงยกมือเดียวได้เพื่อนอ่ะให้ล่ะ
เอา เฮ้ยอย่า
แข็งกันเลยอ่ะ เย้ได้ละ
อ่ะ
นั่นนี่
โป๊ะเลย
เห็นแล้ว
จับได้
เออ
โป๊ะเลย
ให้ปก หน่อไม้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เย่ หน่อไม้คายหน่อไม้ไร ตุ๊นี่แกตุ๊ปุกกันเนาะ บ่มีเสียมพี่น้องเอ้ย พูดเลย ไหนล่ะ ก็หันสองหนอแม่นหรือยายอ๋อนี่เด้นี่เด้ ก็ได้ หน่อไม้คายเป็นสับนี่ล่ะพี่น้องหน่อไม้ใหญ่แต่อร่อย
ไม่รู้ถือไป
เออ
เกะกะโอ้ไม่ได้ถือ
ได้ได้ อ๋อบักเหลี่ยมเหรอ
เออ
เอ้าบ่แม่นนะ
นี่เขาไปพากินกันน่ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้สมัยเด็กน้อยเขาพากินจังเนาะ
เออพากินแล้วก็แกะกินนั่นน่ะพี่ทั้งหลัง
โอ้ยบักเหลี่ยม
บักเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยบัก
บักเหลี่ยมมีบ่มีดมาเบิ่งกันนะ
อ้าวเนี่ย
สิภาพผลงานให้เพิ่นเบิ่งนี่
<laughs> เดี๋ยวไปพาอยู่เฮียนพุ่น
เอาเถอะ บ่พาเดี๋ยวนี้คือ
เฮ้ย
โอ้ยบ่มีมีด
ฮะ
บักเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยนี่ บักเหลี่ยมพากินทางในมันน่ะ
เออ
เออดิมีมีด
อีหยังไอ้กล้องว่าหยัง บักเหลี่ยม
ไว้
ว้ายแข็ง โอเค
เอาได้อยู่
โอ้ยผู้เดินมาลอยหลังเลยนะ
เอานอนนี่
อันนี้แหละ โอ้ขาวจุกโลกเลย
เอาน้องไม้กองไว้นี่จิ
เออ นี่ว่าขุดนอนนั่งดินพี่น้องเลย วะ นอนนางดิน
โอ้ย แหงจังเนาะเพราะฝนบ่ตกเนาะ
นี่เป็นยอดเด็กเลยเดินบอก
ถ้าตาตันตาบ่เห็น
เห็นไหม
บ่ โอ้ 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 จะงับเอง ว้า ขาวเจ้าโคกเลยค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ
มันอยากเชื่อ
มันโจโก้เหรอ
ลองเบิ่งดิเอาเด้อ ตาเต้าเด้อตาเต้าไง เย็ด นี่ โน
อ้วนดีจ้ะ
อันติ
เราก็เดินไปเรื่อยนะเกะกะไหม
เอ๊ะ
ถ้าไปถือเลี้ยงถือ
โอ้ไปซื้อไหนนี่ที่ถุงฉัน
โอ้ได้ถุงเหรอ
เออ มีถุง
เฮ้ย
เอ้ย
ยายแข็งเฮ้ย เอา
ฮะ นี่ยัง ถุงไผ่ ถุงเขียวเจ้าก็ให้ฉันถือพี่เด้ ได้
เดี๋ยวหน่อยนอน
ถุงเขียวเจ้าก็ให้ฉันถือนี่เด้ จ้า ถุงสีน้ำเงินน่ะนะ เอาหลงถุงแล้วให้เขาถือแท้ๆจ้า อยู่น้ำสารเพ อาหารไทยนอกบ้าน <laughs> อาหารไทยนอก โอ้ต้นแห้งแท้นอ แห้งแล้งพี่น้องฝนบ่ค่อยตก เอ้ช่องหนอ หนอโบหนอคายหนอคาย ว้า เอ๊ะ
อยู่
มันเติบอยู่เห็นว่า
มันอยู่ในดินวะมันใส่โคนนั่น
ถือน้ำอยู่ในนี้
โอ้น้ำแดง
ยังถาม
<laughs>
ยังถามหาถุงสิ
เออ ถ้าถุงสีน้ำเงินหายนี่หาจังนะ
จะได้เดินกลับไปมองเก้าซะบ่
เออแต่ถุงอื่นนี่บ่หายละ
แต่น้อย
หายบ่ไปหาน่ะนะ
เออ
โอเค
คำสองคำยังเอา
เล่โอเค มันก็อ้วนหน่อยนึง
ที่แล้วไม่นะนี่นะ
จ้า
ถ้าได้ก็ต้องออกมาสักก้อนอ่ะ
บ่มันฝนบ่ตกเด้ มันก็ซ้ำนี่แหละยาย
น้อยใจ
เอาใจไม่อยู่พี่บ่
อยู่บ้านหมา
อ๋ออยู่บ้านหมานี่วะ
เข้าบ้านก็ได้ไหมย่านลูกเขยย่านลูกเขยมาหมู่นี่เลย
โอ้ ก็เป็นพี่น้องกับตานี่เหรอ โอเค เลย
นอนเห็นไง
เอ
ไปยุ่งยังกับมัน
จ้าไปพร้อมกัน ยายกล้องไปบ่
ไปใส่
ไปบ้านด้วยเนาะ
ใส่ตัว
เออบ่ถึง3 โมงแม่นเหรอ ยังบ่ถึง3 โมงเลย เออ เออ ยังไม่เสียม3 โมงเลยยาย ไปรับนักเรียนอ่ะ
ไม่ต้องมาตรงนี้หรอก
มันยาว นี่ได้น้อยยาวเหรอ หวา นี่ นี่ หน่อไม้ยาวฮะ ก่อนนั้นมีบอก
บิดบิดบิดยังไงเห็นไหม
นอนนางนวลเหรอ อ๋อ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ แม่นางนวลบ่ อ๋อ เอ้
จับ
อ้าว เย่
อ่อนสันเนาะ
เออมันทำเหนียวว้ายแข็ง
ว้าย แขน
แข็งโป๊ะ นอนแข็ง
คนไม่มีเลย
นี่ พูดนะเห็นบ่ สีนางนวลดีๆพี่น้องนอใหญ่ดีนะ หน่อไม้นางนวลเลย
อ้าวมันกินไม้อย่างหมาเนี่ยกูจะแกงหมากินใช่ป่ะ
เออ <laughs> แข็งบ่
โอ้ยมากินให้หมดเลย
เออ สบายหน่อยใหญ่
มันเฮาหัว
โอ้ เด้ หน่อไม้นอใหญ่
โอ้ใหญ่จริงๆนั่นหรือเปล่าเนาะ
ใหญ่ใหญ่ นอหน่อยเด้น่ะ เขาบ่ล่ะเด้นอหน่อยอัน
ยังทำยังไม่ดีอ่ะเข้าไป
เด้นอนั่นเอาได้บ่
ไหนที่ไหนมึง
คุณเด้ เขียว เป็นเขียวนะอันเด้
ไหน
ทั้งฝากทั้งนี้
ไหนยังไม่เห็นเลย
เออนั่นแหละ นั่นแหละ แต่หรือยังบุพี่น้องเอ้ยสัตว์แต่หูย้ายบางหันเลียนมา
มันกินแก้มแล้ว
ถ้าแม่เอ้ยมันจะมาตอดแก้มข่อย
มันกัดแก้ม
มันก็เวอร์อยู่
เอ้ยดังวื้อแต่มันตอดอีหลีแหละแต่มันสงสัยมันสิบ่แม่นแมงเตียนแมงหยังบุนี่
แม่นดอก
โอ้โหโดนจู่โจมพี่น้องจ๋า โห เรื่องหน้าหนาแดงหน้าดำ
อย่ายื้อ
หามาใหม่มานี่
เสียงมือกันคือเขามือนั่นตอนน่ะ
วิ่งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยนึกว่าแตนตอดแตนเลยอะ อย่ามองทาทันทีค่ะ
บ่แม่นดอกบ่แม่นแต่ดอกแต่
โอ้หน่อใหญ่เลยค่ะ มันต้องใหญ่แน่ๆเลยหน่อเนี้ย มันตีแตกๆบ่นานแม่นี่ดีนะ
พูดไม่ได้นะนี่
เออนี่กับแม่นนี่
ติดโทษ นี่ติดโทษ
เออติดอ้นได้อะไรอะที่ก้อนหินเดียว
มันมีได้อยู่
หมดอะ
เอ็มมีไม่ได้หรอกติดคอ
มันแทงมาจนได้อะ นี่เดี๋ยวยาย เขาเอาไปแล้วโอ้ยเอาไปแล้ว
เดี๋ยว
ยะ
มาที่กัน
เออย้ายอะไรล่ะเอานั่นน่ะ ของยายเนี่ยนอนเลยเนี่ย เอามันสิได้บ่เลยยาย
ได้จ้ะ
คือมาลีอยู่ดีแท้
เปลี่ยนทิศจ้า
เอ อโอเค โอเคค่ะ
เปลี่ยนทิศได้มั้ย
เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศยายบนนี่เพิ่งไป
หาลูกยายใช่ไม่ได้
เอา
เดี๋ยวตามมา
โอ้โหสามหน่อแล้วเหรอพายเองเอา หนักค่อยแล้วเด้
เออ
ต้องไปนี่ที่ไงก็
อันนี้มาฟันเหรอ
ใช่ละ
น่ะ
โอ้โห ทำอุจุอิเจะอยู่ไป
เอออุจุเนี่ยไงแน่นอนเนี่ย
แค่นี้แหละหนอนมันโตลงมา
มันโตมันเหมือนก้อนหินไงยาย มันก้อนหิน
เออมันก็ยังดีว่ะ
เขาจะว่าพี่อ๋อยเจ้าไปหาแต่หน่อไม้แท้ในเฮียนนะว่าจะ
เออ เออ มัว
ผมไปหยัง
บ่เขาไม่ดีก็บรีแล้ว
ฮะ
แต่เขาขามปลาดูออกมา ยืนฟังก็มาดีอยู่ว่าเสียงอย่างเฮาทั้งคน
อืม
ว้าเขาเดินไปฮอดพุ่น ก่อน้ำไม้บง
มันเสียงที่ยังที่เขาหะมันเหมือนนั่นนะ
เออ
ที่เขาว่ามายังมาเฮาอยู่นี่เงียบปิ๊ดเลย
มาแต่หน่วยนี่ละมั้ง
เดี๋ยว มันอ่อนดีกันจ้ะ
จ้ะ
ไว้
ว่า
อ้าว
โอเค โอเคละเอ้ย อุ้ย เล่ หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ หน่อไล่หน่อไล่ เขาจุนผุนอยู่ อืม
พี่อีกหน่อหนึ่งต้นคูณเถอะ
อืม อืม
ไว้
แข็งยังหน่อยนะยาย
อ่อนอยู่คือกัน
อ่อนหน่อย
โอ้ยสองหน่อพุ่น
เดี๋ยว
บ้านยายบ้านยายบนนะ
สามหน่อพุ่น
เด้อนะ เล่อ่อนดีเนาะ ทำไมหัวอ่อนน่ะ
ไม่พอมีไหมเอาไปแกง
อืม
ได้
นะ ได้ไม่หวกว่ามันแสบจังเลยยาย
อ่อนดีด้วย
ฮัลโหลแต่นี่กำแพงเพชรกินแต่น้ำไม่หวกละ
ต้มขาย ทหารมากินนี่
ถ่ายคลิปของน้องหลากันข้างหลามันเด่นน้ำไม่หลายแต่เนี่ย
ไม่บน นี่ได้ไม่ห่วง
เอ๊ะเอา
ไม่ห่วงคนนี้เนี่ย
ได้หลายไปไหน
โอ้นหัวกมา
สิจ้ะอ่ะ นี่ยายถ่ายคลิป เออทำไมหัวอ่อนดีตัวแหละ ไปทั้งผู้เหรอ อิทธิฤทธิ์ล่มนะ โอ้โหนะนี่ไงนะ เออ แล่ ว้าย
สายชั่ว
หนออ้วนหนออ้วน
ขาเบอร์ไปเพราะมันจะบ่ทันหับนักเรียนเด้
โอ้ได้หนอหวกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หักเอา หนอหวกหนอหวกนี่ หักเอา สองหนอ ได้หนอสองหนอ นะน้องเอ้ย ลงไปแล้วยายบุญมันจะไปหับนักเรียน
เขามาหาเขาก็มาจะฟังอยู่แล้วทีเดียวเท่านั้น
อะไรได้
ตอนที่ท้ายคือไงว้ายมันจะออก
เหรอ
นี่บ่เนาะ
วันสุดท้ายเหรอ
ไประเบียงระเบียง
กลับบ้าน
เบียงกับบ้านเรา
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
เบียงกับบ้านเราเด้อ
โอ้ยมาหัวสู
มีภารกิจนะยายบน
ฮะ
มีภารกิจนะเจ้า
รับหลาน
หันด้วย
ฝันไม่ได้เด้อเจ๊
เออไป ลงได้
นี่เห็นไหมหนองไทย
มีภารกิจ
หัวเสียม
เอาเสียมสิ
เสียมสีมาก้นอยู่นี่
เอ้าแต่ใส่เสียมด้วยนะไม่ใช่เสียมใส่ยังอ่ะ
น้อยยังอ่ะ
นึกว่า
อ๋อ โอ้ยนออ้วนดีแต่ นี่เอาของฉันเลยสองนอแล้วนะคะ
ทุนน่ะ
ว่าอ้วนตุ๊กปุ๊กเห็นบะ
โอ้เก่งจังเว้ย
เออ
ไปเราห้องดี
สวยจ้า นะขนาด นี่โอ้นี่อ้วนนะยาย เอา
ยอดยอดนะ
ไว้ได้ปลายจ่อย
จัง
นี่ได้บ่นอนนั่น
ได้
เออเสียดายมัน ก่อนยิน แย่ เอ๊ะโอเค อันนี้เหมือนนอบุ๋งเหรอยายหรือนอหวกอ่ะ
น้องหอกว่า
อ๋อ เฮ้ย
น้องบอกมันต้นมันขอชีวิตอะ
จ้ะ โอ้ได้หลายเติบแล้วเฮ้ย
ว่าจะพอกินแล้วเด้
เด้อ เดี๋ยวก็เอาหน่อไม้ก่อน เหรอ มีจักดอกอ่ะ เนี่ย หาหักเอาหน่อไม้หวกพี่น้องเลย เห็ดอะไร เออหน่อไม้หวกหลายน่ะ
เนี่ยมาเลย
จะ
สองสามหนอนเจ๊
จ้า หนูไปแล้วหนูก็ได้เยอะเลย งามบ่
ตอนนี้เพียบเลยอ่ะ
ยายอยู่ที่น่ะ หนูก็ได้หลายหน่อ
โอ้เก่งเว้ย
นะ
เก่งว่ะ
โอ้โห
อันนี้ไม่เอาเว้ยเอาหน่อยาวนะ
นี่เอาหน่อที่มันซ่องนั่น เออน่า เดี๋ยวเราไปถ่ายเองนะ มีกี่ดอกอ่ะ อ๋อ เขาเกิดมาคู่กัน ไหนล่ะ
โอ้กอนนี้ฟุกเลยว่ะ หมดยังฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่รู้นะ เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายไอ้นั่นก่อน นี่ก็ย้ายสองหน่อเลย พูน่ะ น้องห่วงมันแหละโอ้ยอยู่ซ่อนอยู่นี่ เนี่ย
โอ้โห
เออโห
ตอนนี้ฟุกเลยว่ะ
ก่อนนี้
เพียบเลยว่ะ
เออ ได้10 กว่าหน่อ
เก่งเลยตอนนี้
เออ
ทำไมเยอะวะตอนนี้
ไม่แกไม่เห็นไง เมื่อกี้
คนก็เจอเนาะ
เออ
น่ะโบ้อ้าว
อ๋อ
ยายยังไปเห็นไงของคุณน่ะ
น่าเห็นปะ น่า
หาเลี้ยงไปได้อีกเนี่ย
<laughs> เออ
เวลาคนที่หลังจังได้นะพี่
แล้วมาที่หลังดังกว่า เดี๋ยวหนูไปถ่ายเห็ดกับยายบนก่อน ยายบนบอกว่าเห็นเห็ด แม่รวก อ๋อฝั่งนี้สงสัยเขาไม่มาไงยาย ย่าหนูได้อีกสองหนอ เห็นบ่
ตอนนี้ได้ตั้งเป็น สองสามอ่ะ
เออ
ดูของยายได้หนอพี่
ใช่ โอ้โห
หน่อใหญ่มากเดี๋ยวกัน
อ่ะยาย
หนออย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวไปถ่ายเห็ดยายก่อน ไหนอ่ะ
โน่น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 ขาวจูนพูนอยู่นี่เคลียร์ออก
โอ้โห
ขาวจูนพูนเห็ดอะไรเขาเอิ้นว่า
เขาเห็นยังไงยาย
จักแล้ว
โอ้ไปเจอเห็ดพี่น้องเห็ดยังเหรอ เห็ดขี่ควายหรือเปล่ายาย
ไม่ใช่
เห็ดอะไรอ่ะ ยายมาดูเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดอะไรยายไม่รู้
เห็ดขี้สร้างเหรอ
ไม่รู้ป่ะ
เห็ดขี้สร้างกินไม่ได้นะ
ยัง
นี่มันบ่ขิวมั้ง
ไม่เคยเก็บ
เออเนี่ยเห็นบ่ มันกำลังออกเลยพี่น้องเลยเห็ดอย่างบุนี่ บ่กล้ากินดอกส่องให้พี่น้องเบิ่งซื้อ
เอาดมมันด้วยค่ะมันขิวมันจะเมาเขาบอก
อ๋อจริง
หอมบ่
มันหอมหอมอยู่
หอมบ่เมา
เออ
พูดหน่อยยายไปสับน้ำใหม่อีก
เออเราไม่กล้ากินไง
พูดนะหน่อบักใหญ่เลย
เออ น้ำไม่หวกแถวนี้มีวะ
แค่กอเดียวเต็มถุง
เออเต็มถุง
เนี่ยเขาก็ได้มัดถุง
ไป
ไป
โอเค
นี่เลยเอานี่เลยหารถเรา
ออกนี่เลยเห็นเราหารถแล้ว
ตรงนั้นสูงสองกอ มาเรีย
หารถเราปะเอาถุงเสียโยนไปใส่
ไป ดำปืดเลย
เอาไปให้หมดเลยอ่ะ
เออเอาไปมา
พันหนึ่งก็เอามัน
เออ
นั่นนะในกลางกอนี่อีก
เพราะว่า
เนี่ย
พูนภาพเลย
ส่วนตัวนี้
ป้ายสุดท้ายแล้วจะกลับบ้านแล้ว เออ นี่ยายนอนนี่ มันอ้วนนะ ไปกินกับยายเลี้ยงหาแต่น้อยหน่อย
ทำได้ไหมเอาเสียมบอกเมื่อกี้บ่เอาเสียมไปเอาอย่างขุดมัน
แม่นแท้ หาอยากได้น้อยยังไง
เออผัดกินไว้สัน
เนาะ นี่บน
ฮะ
ฮะ
บ่เสียมเอาอย่างมาขุดมัน ได้มีดมันจะได้อีหยัง
พิจารณาเจ้าสู้ห้าหัวมึงเอ้ย
เออ
เกาะถุงกูเบิดเกาะกางเกง <laughs> หญ้าเจ้าสู้บ่ได้
ผลงานพี่น้อง
แล้วหน่ อไม้ใส่อะไรจะไปหมดไงแต่ลูกไม่เห็นหลานไง
โอ้ยมาแล้วพี่น้องออกจากป่าหน่อไม้แล้ว ได้ถึงบุกได้ถึงปลาหน่อไม้ว่ะ ไอ้ปลาบุกไปแกงพร้อม
แล้วบนจะไปกัน
เออ
เขาก็ต้องเดินมาฮอดบ้านที่ดีแล้ววะ
ที่เก่าเวลาเดิม จบคลิปแล้วนะคะ มื่อนี้แมงแตนหรือแมงเตะสัตว์เตะหูพี่น้อง
ถึงยังเอาเบิดมาไป
โอ้แดงเราได้หรอ
เออ มา ต้องใช้เป็นน้ำยามองหรือเปล่า
ยาหมองเขียว
มาค่ะจบคลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะคลิปหาหน่อไม้
<laughs>